ชยาสนากตาโพธาเชตวามารงสวาหานัจโตสัจาสัพพังรสังเยปิเวงสุนาราสภาตตานหังการาทยโยโพธาอัทเวสตินายกาสะเพปะเตติตามไมหังมาทะเกเต โมเนสสราเสเสปเตติโตมายหังโทธัมโมอันทะวิโรจนะสังขุปปเตติโตมายหังอุเรสัพพคุณากะโรหทะเยเม อนทานยอเป็นทิพาคาดสเมงหมอบคานลานดนจาวามาแกทาเขนสวเนแแมหางอาสงหานานธารมุโรกาสปอจะมหานา โมอุภาสงวามาโสตะแกแกสานเตเทนเทภาคาสังเมงโสรยอวะปะพังกาโรนิเสนโนสิริสามปานโนสอภิตตมุนิโกขะวกุมารกาสปวเถรมาเฮเสเจตวาตะโกโสไม

เติมหาเทระชิตวานตอเชนรสาชฉลันตาเสละเตเจนะอังอมังแคสสันติตารตนาปุระโตอาสิตาคเน โสตกาผาชาคังปัจโตอาสิวางเมอังคุลิมาละคงคานธัมบารปเรตัญจะอาตานาติยสโสตกาอากาเสชะธนังอาสิเสสาปะการสันเทตาชินานานาวรสังยุตตาสาตา punya Kara lang kata wat petan disancatapangica tepat hawa as sauwi naang yanganto anan tajin te jasawa satu sakit ce mahi ตะเลสัทธาปาเลนณตมังสาแพเตมหาบริสาสภาเอเจวามตอสโคตอสราโคชินานุภาเวนะเิตปาทโวทามานุภาเวนะเจตาริสังโอสังฆานุภาเวนะชิตันตรยโยสาธ ามานุภาวะปาลิตตจาราเมชนาปัญชเรติชยาสนากตาโพธาเชตวามารังสวานังจตุสัจฉสัพพมรสา